Darkness closed in with evil intent. She's lost. She's innocent and confused. The walk home was now terrifyingly long. Then suddenly, she found the one who really knows.
Thank you. The way out.
To lead her to her dream.
ชีวิตและธุรกิจไม่หลงทาง ถ้าคุณมีความรู้และข้อมูลที่เป็นประโยชน์ K NOW มิติใหม่แห่งองค์ความรู้ที่สอดแทรกในทุกบริการทางการเงิน เพื่อชีวิตเอกเขนกและธุรกิจไร้ขีดจำกัด จากเครือธนาคารกสิกรไทย